สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ผ่าแหลกครับวันนี้พอดีคุณเกษตรก็ติดภารกิจนะครับ ก็เลยเราเหงานิดหน่อยอยู่กันสองท่านนะครับท่านอาจารย์กับผมนะครับ วันนี้ครับท่านอาจารย์ เมื่อเช้า กลุ่มชาวนานะฮะจากทั่วประเทศทุกภาคเขาส่งแกนนำ
ครับ
เขาเรียกว่าหัวหน้ากลุ่มของเขาเนี่ยนะฮะมากัน ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า นะครับนำทีมโดยนะครับ กลุ่มรามสูร อาจารย์ทราบไหมครับรามสูรคืออะไรทราบนะฮะก็มีคุณไวยพจน์อาภรณ์รัตน์กับคุณพยัพเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มชาวนาจากทาง หัวหน้าเขาเรียกอะไร หัวเขาเรียกอะไร ของชาวนาเนี่ยครับทางอยุธยา
นายกสมาคมชาวนา
นายกอะไรพวกนี้ครับมากัน ก็มา ตกใจทีแรกนึกว่าจะมาจะมาประท้วงรัฐบาล ที่ไหนได้เข้ามาให้กำลังใจท่านนายกปู
อืมก็ดี
เรื่องการบริหารอะไรที่ผ่านมาคือกลุ่มชาวนาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ให้ อ่าเป็นสิทธิ์ให้คะแนนเสียงอยู่กับพรรคเพื่อไทยอยู่ละ ก็พูดง่ายๆแหละเขาเขาก็เป็น คนเสื้อแดงซะส่วนใหญ่ก็มี นะฮะแล้วก็ เลือกตั้งหาเสียงก็ สนับสนุนพรรคของเรามาตลอดฉะนั้นพอนายกปูเนี่ยมี มีนโยบายดีๆพรรคเพื่อไทยมีนโยบายดีๆออกมาเนี่ยให้กับแล้วก็คือโดยตรงเลยถึงเขา เขาก็ดีใจ นะครับจนจวบจนวันหนึ่ง นโยบาย จำนำข้าวเนี่ยครับจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่เขากำลัง เขาเรียกว่ามีความสุขกับสิ่งนี้กำลัง ปลดหนี้ปลดสินให้กับตัวเขาเองครอบครัวเขาเองกำลังได้ใช้เงินซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ได้ซ่อมบ้านนะครับได้ซื้อเมล็ดพันธุ์อะไรพัฒนา ที่นาของเขาขึ้นมา กับโดน ปั่นจนกลายเป็นว่ามาลดนะฮะมาลดปรับราคาลงมาเหลือ หมื่นสองพัน แต่เขาก็ ไม่ได้ว่าจะมาวิจารณ์อะไรครับพระพระท่านอาจารย์เขาก็มากันเยอะมากันนะครับมีเวทีอยู่ที่พระบรมรูปทรงมานะครับขึ้นไปปราศัยก็ขึ้นไปให้กำลังใจแล้วก็ไปขอ
อืม
ไปขอให้ชะลอได้ไหม
อืม
นะฮะคือข้อเรียกร้องนะครับก็วันนี้ก็ ไปขอให้ชะลอกันอ่าเรียกว่าการลดราคาเนี่ยใช่ไหมฮะลดลดราคาจำนำเนี่ยให้ไปเป็นคือให้หมดฤดูนี้ไปก่อน
อืม
แล้วฤดูหน้าค่อยมาว่ากันถึงความเหมาะสมว่าจะทำยังไง แต่ถ้าสมมุติว่า เรื่องลดราคาเนี่ยยังไงต้องลดอันนี้คือข้อที่สองก็คือ ขอ เรื่อง จำนำ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยนะครับไอ้ค่าความชื้นเนี่ยให้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีบางข้อที่บอกว่า ไม่จำกัดว่า ไอ้สิ่งแปลกแปลกปลอมจะจะมากน้อยสักเท่าไหร่ อันนี้คงฟังแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะความความชื้นยังพอพอถูถ่ายได้ใช่ไหมฮะและอีกข้อหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า ค่าวิชาชีพ ของชาวนาเขาก็เปรียบเทียบว่า ตำรวจ นะฮะตำรวจสายสืบก็ต้องมีค่าวิชาชีพของเขาตำรวจจราจรก็มีค่าครองชีพของเขาครูบาอาจารย์ก็มีค่าครองชีพของเขาทุกๆสายงานมีค่าครองชีพฉะนั้นชาวนาเนี่ยนะครับ จะมีค่าครองชีพบ้างเลยไหมคือขอเกวียนละ สองพัน บาท ต่อหนึ่งเกวียนนะครับค่าถือเป็นค่าครองชีพก็ เสร็จแล้วเมื่อบ่ายสองนะครับก็เดินทางกันไปถึง ประตูสี่ของทำเนียบรัฐบาล นะครับก็ท่าน รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับท่านสุพรอัฏฐาวงศ์หรือว่าแลมโบ้อีสาน นะครับก็ออกมารับนะครับแล้วก็ให้ คำมั่นสัญญาว่าว่าจะนำ สิ่งที่พี่น้องชาวไร่ชาวนาของเราเรียกร้องเนี่ย ไปประชุมแล้วก็ดูว่ากำหนดว่าตรงไหนจะเป็นไปได้ยังไงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะออกมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ก็รับเรื่องไปแล้วนะครับทีนี้เรียนถามท่านอาจารย์ ว่าไอ้สามข้อที่เขาขอมาเนี่ย <laughs> มันเป็นไปยังไงบ้าง
เออคุณเกิดมนตรีไปเขาด้วยใช่ไหม
ครับ ผมอยู่ฮะวันนี้ก็ขึ้นเวทีปราศัยกันนะครับก็
เออขึ้นเวทีชาวนาเออก็ดี
ครับผม ใจงอบด้วยนะ <laughs> วันนี้
อันนั้นก็ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกับชาวนา
ครับ ครับ
ก็ดีแล้วชาวนามาก็มาเป็นการให้กำลังใจนายก
ครับ
เขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยคนกันเอง
ครับ
อันนี้แล้วการขอ ของชาวนาก็เป็นไปได้
ครับ
แต่เป็นเพียงข้อเสนอ
อืม
แต่ โอกาสที่จะยืดเวลาให้จนจบฤดูเก็บเกี่ยวเป็นไปได้สูง
ครับ
เนี่ยหมื่นห้านั่นแหละ
เห็นด้วย
ส่วน ส่วนที่จะไปขอไอ้ค่าครองชีพหรือวิชาชีพ
ค่าวิชาชีพก็เรียกวิชาชีพ
เออค่าถ้าค่าครองชีพก็ช่วยได้แต่ถ้าค่าวิชาชีพเนี่ยดูมันจะหนักไป
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะสมมุติว่า เรา คือมันต้องมีหลักการน่ะมันทุกอย่างมีกฎมีเกณฑ์มีมาตรฐานทั้งนั้น อย่าทำเป็นในพวกร้ายสองมาตรฐาน
ครับ
คืออาชีพเกษตรกรอื่นๆก็ถ้าเราให้ชาวนาก็คนอื่นก็ต้องขออีก
อืม
ค่าวิชาชีพ ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวกรรมกรขอทำไง
กรรมกรก็ต้องขอทุกคนต้องขอได้หมดนะค่าวิชาชีพถ้าอย่างนั้นนะ
<laughs> ครับ ครับ
คือวิชาชีพที่เขาจ่ายเนี่ยมันเป็นวิชาชีพที่มันพิเศษออกไปเพราะมันผิดแปลกออกไป
อืม ครับ
เช่นค่าวิชาชีพพวกหมอพวกนั้นมันก็มีค่าวิชาชีพ
อ่ามีค่าวิชาชีพ
แต่ว่าถ้าทุกคนมีเอาค่าวิชาชีพหมดก็เดี๋ยวก็เรียกกันหมดก็เอาที่ไหนมาจ่ายล่ะ
อืม ครับ
คือทำอะไรมันก็มีหลักเกณฑ์อยู่บ้าง
ครับ
เสร็จแล้วไอ้เรื่อง ที่ว่าความชื้นน่ะถ้าลดหมื่นสองความชื้นอย่าไปหักเพราะอันนั้นก็ถูกต้องแล้วความชื้น
ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็
เออยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องมีกฎเกณฑ์อีกนะมันต้องหักอยู่อีก
ครับ
ส่วนไอ้ปลอมปนมันก็ต้องหักกันนะมันมันเดี๋ยวก็ปลอมกันปลอมปน
ถ้าไอ้ตรงนี้
คือสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันมันอย่าเอามาทดแทนมันทดแทนไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ถ้า ช่วยได้ไม่ใช่ช่วยไม่ได้มันเรียกว่าเงินค่าช่วยเหลือชาวนา
อืม
ค่าช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา
ครับ
ตันละเท่าไหร่ก็ได้อย่างนั้นไม่เห็นแปลกอะไร
อืม
ถ้าจะช่วยมันก็ช่วยได้หมดอะ
ครับ
นะอันนี้เรื่องชาวนาก็ก็ดี
ครับ
คือก็ต้องรอเวลาเจ็ดวันใช่ไหมเพราะว่า
ก็ยังยังครับประมาณนั้นครับว่าคำตอบเข้าใจยังไงทีนี้
รัฐบาลตอบ
ทีนี้กรณีกรณีค่าวิชาชีพเนี่ย ผมผมได้คุยนะ
อืม
ผมได้คุยอยู่บางเขาบอกเอาแล้ว พวกเราเนี่ย หาว่าอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าค่าวิชาชีพมันเป็นแขนงพิเศษพิเศษขึ้นมา
อืมอืมอืม
อย่างตำรวจเขาก็ต้องมี เพราะว่าเขาไปเรียนมาคุณหมอเขาก็ไปใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แต่ชาวนาก็บอกแล้วคุณปลูกได้ไหมคุณรู้วิธีไหม
ไอ้นั้นมัน คือไปเถียงอย่างนั้นไปเถียงได้ไง
แล้วมาเถียงกันได้ถูกไหมฮะนี่ก็มันก็
เดี๋ยวไอ้พวกไอ้พวกกรีดยางก็มันบอกมันวิชาชีพเหมือนกันจริงไหม
ก็วิชาชีพเหมือนกันเราก็เคยไม่เป็น้ครับ
มันไม่ได มันไม่ใช่วิชาชีพ
อืม
วิชาชีพนี่เป็นวิชาต้องไปเรียน
ครับ
ต้องมีการสอน อันนี้มัน คือวิชาที่เป็นพื้นฐานที่ประชาชนทำกันได้เองเนี่ยมัน
ครับ
เราไปกำหนดวิชาชีพหมดเดี๋ยวชาวประมงก็ไปคิดวิชาชีพก็เอง
วิชาชีพกันทั้งหมด
มันเลอะเทอะไปทั้งประเทศมันไม่ได้หรอกครับ
ยุ่งไปหมด อืม
อันนี้ต้องยอมรับนะสิ่งไหนที่เป็น กฎเกณฑ์ต้องหาบรรทัดฐานมาก็ต้องทำ
อืม
มันเดี๋ยวมันก็เละไม่ได้
ครับก็ นี่คือข้อมูลนะฮะนี่คือเขาเรียกอะไร นะฮะสำคัญที่พี่น้องชาวนาควรจะได้รับทราบว่า มันมีเหตุผลยังไงแต่ถ้าบอกว่าเป็นค่าช่วยเหลือ เจือจูนกันยังดีกว่าเจือจานกันดีกว่าใช่ไหมฮะหรือยังไง ไอ้ตรงนี้คือมันจะเป็นเป็นปัญหา
มันก็ต้องให้เงินอุดหนุน
ครับเงินสนับสนุนดีกว่า
เออเงินสนับสนุน
ครับ ทีนี้ท่านอาจารย์ พอไอ้เรื่องนี้มาเนี่ยนะครับ
อืม
เรื่องการลดราคามันดิสเครดิตรัฐบาลไปพอสมควร ดีที่ว่าชาวนามันไม่ไปหลงกล ใช่ไหมฮะดีที่ว่าชาวนาเนี่ยเขาเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรขนาดแค่นี้เนี่ยเขารู้ว่าความเป็นอยู่เขาดีขึ้นเขาอะไรขึ้นแล้วก็รัฐบาลนี่ทำเพื่อเขาจริงๆเพราะตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยในชีวิตของเขาไม่เคยเจอ
ใช่
ไม่เคยได้อย่างนี้นอกจากรัฐบาลไทยรักไทยของท่านทักษิณครั้งหนึ่ง ใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นก็หลังจากท่านทักษิณถูกทำรัฐประหารแล้วก็ไม่มีอีกเลย จบจนมาในวันนี้นะครับ ชาวนาของเราก็ยังมาได้ สิ่งเหล่านี้กลับคืนมามาฟื้นฟูสถานภาพครอบครัวของเขาขึ้นมาใช่ไหมฮะมาช่วยจ่ายหนี้ใส่จ่ายสินให้กับเขาเนี่ยก็เลยถือว่า ชาวนาได้รับผลประโยชน์เต็มๆฉะนั้นไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจากการ ที่รัฐบาลโดนพรรคฝ่ายค้านเนี่ยทำให้มันมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาจนต้อง หลงกลนะฮะผมถามว่ารัฐมนตรีบางคนหลงกลไปลดราคา ราคาจำนำข้าวเนี่ย
ก็เป็นนับว่าเป็นโชคดีของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
นี่ก็ต้องเป็นต้องเป็นถืออานิสงส์มาตั้งแต่ ครั้งนายกทักษิณ
ครับ
ที่ให้กับพี่น้องชาวรากหญ้ารากหญ้านี่ส่วนใหญ่ก็คือชาวนาล่ะที่ได้รับ ผลประโยชน์จากนโยบายรัฐบาลมาตลอด
ครับ
จนมาถึงวันนี้ ถ้าเป็นผิดพลาดเล็กน้อยเขาก็ให้อภัยกันนะมันดีไปอย่างนึง
ครับ
คือแทนที่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของระหว่างชาวนารัฐบาล
ครับ
ที่ว่า ชาวนาตื่นตัวแล้วก็รับรู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับรัฐบาลถึงขนาดนี้ได้ก็นับว่าเป็นเรื่องดี
เป็นเรื่องดีใช่ไหมฮะ
เป็นเรื่องดี
รัฐบาลก็ก็ก็ต้อง ต้องรู้ว่า
รัฐบาลเนี่ยคือที่เรากลัวกันว่า มันจะไปเข้าทางของพรรคประชาธิปัตย์มันก็ไม่เข้าแล้วถ้าอย่างนี้
ไม่ไม่เข้าเป้าของพรรคประชาธิปัตย์เลยครับ
ไม่เข้าเป้าแล้วก็ การล้มรัฐบาลเนี่ยมันโหมกระแสหนัก
ครับ
เราอย่าลืมนะในขณะที่เกิดปัญหาชาวนานะ พวก โพลต่างๆก็ออกมาเห็นไหม
อ่ามันมีข่าวว่าจะใช้โพลเป็นส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมครับท่านอาจารย์
เออใช่จะใช้โพลสร้างกระแสให้รัฐบาลติดลบ
ครับ ครับ
แล้วก็ก็ลบจริงๆอ่ะพูดแล้วก็ลบอ่ะแต่ที่ว่า
ฟังแล้วมันติดลบ
ไม่ก็ลบอ่ะแต่เจ้าชาวนา
ครับ
ไม่เอาด้วย
ใช้องค์กรอิสระต่างๆ
อืม
ใช้องค์กร ตุลาการรัฐธรรมนูญคือตอนนี้ใช้ออกมาทุกอย่างแล้วก็ใช้กุยออกมาด้วย
คุยไหน
กุยข้างถนนเนี่ยออกมาตีออกมาอะไรมาเดินทำร้ายนะฮะชาวบ้านอยู่เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะครับนี่ก็คือสิ่ง้ที่เขาเขาทำอยู่
ไอ ไอ้พวกเขาเนี่ย
ครับ
เขายังเข้าใจว่าประชาชนเหมือนเก่า ประชาชนเนี่ยตาบอด
ครับ
เขายังคิดว่าประชาชนตาบอด
ครับ
สิ่งที่กระบวนการเขาออกมาทั้งหมดถ้าคุณเกริกมนตรีสังเกตได้ดีนะ
ครับ
ที่พี่น้องประชาชนรู้จักก่อนเพื่อนคืออะไรนะมือที่มองไม่เห็น
อ่าครับ
ใช่ไหม
ครับ
นั้นแสดงว่าเขาไม่เปิดเผยตัวเองอะ
อืม
เริ่มจากมือที่มองไม่เห็นเห็นแต่หัวขาวๆใช่ไหมนั่นมือที่มองไม่เห็น
ครับ ใช่ ครับ
พอต่อมา
อืม
หน้าที่มองไม่เห็น
ครับ
ซ่อนไว้ใต้หน้ากากขาว
ต้อนซ่อนไว้ใต้หน้ากากครับ
ต่อมาอีก ตัวตนที่มองไม่เห็น
ครับ
ก็พวกไตรสปริง
<laughs> ไทยปลิง
และพวกออกแอบอยู่โคนมะขาม
ครับ
ให้พวกนั้น มองเห็นนั่นแหละแต่ว่ามันใส่หลายชุด
ครับ อ๋อครับ
บางวันก็ใส่ชุดนักบวช
อ่า
สันติอโศก
ครับ
บางวันก็ใส่ชุดทหารป่า คือเอาแน่นอนไม่ได้ สรุปกล่าวโดยสรุปแล้วก็คือว่า